Ring-a-Ding-Ding เรื่องสั้นที่ไม่สั้นนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นตอนเสริมนิดหน่อย ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ในเวลา แปดโมงสี่สิบสี่ นาที ณ หอคอยซากปรักหักพังโบราณในดินแดนรกร้างที่ว่างเปล่า อาคารที่พังทลายตั้งตระหง่านอยู่ระหว่างกำแพงหุบเขาที่สูงชัน ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าใครมามาสร้างเอาไว้ตรงนี้วะเนี่ย สมาชิกรียูเนียนนั้นก็ได้กำลังอยู่กับการ์ดของโรดไอแลนด์ที่เขาเลือกที่จะไปกับรียูเนียนในช่วงของเนื้อเรื่องหลักนะครับเผื่อใครจำได้ สมาชิกรียูเนียนคนนั้นก็ตกตะลึงนะครับในองค์ความรู้ว่าโอ้ภายในรถบ้านคันหนึ่งจะสามารถปลูกมันฝรั่งได้ด้วยเหรอ มันเรียกว่าเอ่อไฮไฮอะไรสักอย่างนะ การ์ดก็เลยบอกว่ามันเรียกว่าไฮโดรโปนิก คือการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาในหมู่เมืองเร่ร่อนในช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา แต่ยังไงซะพืชที่ปลูกในรถบ้านคันเดียวนะมันก็คงจะเลี้ยงพวกเราทุกคนได้ไม่เพียงพอ แต่ไม่ต้องห่วงไป ในตอนนี้เราได้รับความช่วยเหลือจากนักวิชาการของทางคาซิเมียร์แล้ว แต่สมาชิกรียูเนียนก็ยังไม่ไว้วางใจผู้เชี่ยวชาญคนนั้นซะทีเดียวนะครับ คือต่อให้เขาจะให้องค์ความรู้หรือช่วยเหลือพวกเรายังไงเนี่ย แต่ยังไงซะเขาก็ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ เขาบอกว่าเขาจะช่วยเหลือพวกเราเพราะว่าลูกกับภรรยาของเขาจากไปด้วยโรคออริพาธีแบบเดียวกับพวกเรา และถ้าหากเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่และก็มีครอบครัวใหม่ล่ะ เขาไม่ได้เหมือนพวกเรา จะมาคลุกคลีอยู่กับผู้ติดเชื้ออีก และถ้าเขาติดไปด้วยจะทำยังไงกับครอบครัวใหม่ล่ะ กาดบอกว่าก็อย่าอคติกันเกินไป คนที่ไม่ติดเชื้อใช่ว่าจะเป็นศัตรูกับเราเสมอสักหน่อย เราจะไม่สามารถสร้างพันธมิตรได้เลยถ้าหากเราไม่เข้าหากันด้วยใจจริง และไม่เคลือบแคลงต่อกัน รียูเนียนมันก็มีความหมายเพื่อการอยู่รวมกันไม่ใช่เหรอ สมาชิกรียูเนียนจึงแย้งว่า เขาลืมเหตุการณ์นั้นไปแล้วหรือไง ลืมสิ่งที่เธอได้ทำไปแล้วเหรอ ทารูล่าน่ะ พวกเราจะให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ได้ กาดก็เลยเสนอว่า อืม งั้นเราต้องมีแผนฉุกเฉิน แต่ไม่ใช่แผนที่จะคอยระแวดระแวงกัน โอเคไหม สมาชิกรียูเนียนก็จึงตกลงนะครับ ก่อนที่จะบอกว่า นี่ มีใครได้บอกบ้างไหม ว่าคุณเริ่มที่จะเหมือนท่านเพทริออตมากขึ้นแล้วนะ กาดก็รับคำชมไปนะครับว่าเอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ คนอย่างเขาจะไปเทียบคนระดับนั้นได้ยังไงกันเล่า เปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า พวกเสื้อผ้านี่เป็นยังไงบ้างล่ะ ซึ่งมันก็คับไปหน่อยแต่ก็ใส่ได้อยู่ วัสดุเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อใช้การหนักก็ถือว่าเยี่ยมไปเลย ราคาถูกแล้วก็ใช้งานได้จริงเหมาะสำหรับชุดที่ใส่เพื่อการต่อสู้ กาดก็เลยบอกว่า อืม ถ้าจะขอบคุณแล้วก็ไปขอบคุณคนงานที่อยู่ที่กาลาดอนกันแล้วกัน แล้วสมาชิกรียูเนียนก็เกิดข้อสงสัยอีกข้อหนึ่งขึ้นมาว่า แล้วทำไมพวกเราถึงจะต้องถอดสัญลักษณ์ของรียูเนียนออกด้วยล่ะ กาดก็บอกว่าก็มันไม่จำเป็นแล้วไง อีกฝ่ายก็ถามว่า เอ้า จะบอกว่ารียูเนียนมันไม่จำเป็นแล้วงั้นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น เขาหมายถึงที่ว่า พวกเราเนี่ยเชื่อมโยงกันด้วยจุดประสงค์ ไม่ใช่ด้วยเส้นและรูปร่าง เราควรที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ติดเชื้อรายอื่นๆ โดยไม่สร้างความแตกต่างระหว่างพวกเขา ข้อสงสัยก็ยังคงตามมาว่า เอ้า แล้วทำไมทีมที่สี่ถึงยังใส่สัญลักษณ์นี้อยู่ล่ะ กาได้คำตอบว่าพวกเขาเนี่ยมีภารกิจพิเศษนะคะ เป็นภารกิจหน่วยล่อตาล่อใจเนี่ยคำตอบที่ได้มาก็ได้สร้างความไม่เข้าใจแก่สมาชิกรียูเนียนคนนั้นเหมือนเดิม จนกระทั่งแฟนทอมครอสโบแมนบอกว่าพวกเขากำลังปฏิบัติการอยู่ในเออร์ซัสทางทิศตะวันออก โดยสวมสัญลักษณ์เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจ และด้วยวิธีนี้เออร์ซัสจะคิดว่ามีรียูเนียนเพียงน้อยนิดที่กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ ในขณะเดียวกันทางพวกเราที่เหลือยังสามารถดำเนินการได้โดยที่ไม่มีประเทศไหนจับตามอง ซึ่งพวกเขาก็จะคิดว่าพวกเราเป็นแค่โจรที่ดำเนินการอย่างอิสระ ไม่ได้เชื่อมโยงพวกเรากับรียูเนียน สมาชิกรียูเนียนก็ได้หันไปทักทายว่า อ้าวคุณบีน ไม่อยากรู้ว่าคุณจะมาอยู่ที่นี่ด้วย ฮะ บีน บีนไหน ไอ้บีนท่าทางเนยๆคนนั้นนะนะ งั้นคนที่โผล่มายิงหน้าไม้ช่วยสกายไฟเอาไว้ก็คงจะเป็นเขา เพราะว่าเขาก็อยู่แถวนั้นพอดี กาดได้ถามถ่ายว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหา กัปตันเรดได้ส่งอุปกรณ์ไปที่โกดังแล้ว ซึ่งกาดก็โล่งใจนะครับที่ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี ตอนมีรายงานว่าสถานการณ์นั้นผิดพลาดเขาก็กังวลแทบแย่ ซึ่งบีนก็บอกว่าก็มีเรื่องเกิดขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ใช่ว่าเราจะควบคุมไว้ไม่ได้ แล้วเอลบาก็ได้ทักทายกาด เขาคือคนที่ไปในสถานที่รกร้างก่อนที่โคคัสจะไปถึงนั่นแหละครับจำได้กันไหมเอ่ย กาดก็ทักทายกลับไปนะครับ ซึ่งเอลบาได้รายงานว่าผู้ส่งสารที่เหลืออยู่ที่นี่เนี่ยมากันพร้อมแล้วนะ ผู้ติดเชื้อจากชายแดนนั้นค่อนข้างที่จะยากลำบาก และความช่วยเหลือที่เรามอบให้นั้นก็มีจำกัด แต่ในโคลัมเบียก็ยังมีการมอบพื้นที่ที่จะอยู่อาศัยได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นผู้ติดเชื้อก็ตาม ผู้ติดเชื้อในคารอนโตเนี่ยยินดีที่จะจัดหาเสบียงและที่อยู่อาศัยให้พวกเราได้ แม้ว่ามันจะไม่ฟรีนะ และแล้วก็มีเจ้าของโรงเบียร์ที่ให้ความช่วยเหลือฟรี เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือแต่ค่อนข้างที่จะแปลกสักหน่อย อืม เจ้าของโรงเบียร์ในโคลัมเบีย เอ่อ บ๊อบเหรอ กาดที่ได้รับฟังก็บอกว่า อืม น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วเรื่องของกองโจรล่ะ ได้รับการติดต่อจากออโรราบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ออโรราหมีขาวโชว์พุงในของเรานะครับ อันนี้เป็นอีกคนหนึ่ง สมาชิกรียูเนียนบอกว่ากัปตันออโรราเนี่ยเดินทางไปยังที่ราบทางตอนเหนือเพื่อค้นหากองทหารที่อยู่เบื้องหลัง แต่เธอก็น่าจะยังไปไม่ถึง ซึ่งนักรบซาคาจากกองโจรใต้เนี่ยก็ได้นัดพบกับทีมของนายแล้ว นายก็คือแม่สาวงูแดงที่เป็นคนรู้จักกับเฉินนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะทำแยกประวัติของเธอไปอีกคลิปหนึ่ง และกำลังเสริมจากคาซิเมียเนี่ยก็มาถึงเมื่อวานนี้ ซึ่งกาดก็บอกว่าหลายๆฝ่ายเนี่ยเริ่มที่จะพร้อมแล้วสินะ เขาจะไปดูโกดังเก็บเสบียงสักหน่อยให้พวกที่เหลือเนี่ยไปสมทบกับหน่วยของนายได้เลย ณโกดังนะครับ เครื่องจักรขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางโกดังร้าง และก็เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ช่างเครื่องของรียูเนียนเนี่ยกำลังหัวหมุนอยู่กับมันเลยนะครับ แล้วเสียงของการตัดและเชื่อมโลหะก็ดังก้องไปทั่ว เรดที่กำลังทำหน้าที่อยู่นั้นได้รับการทักทายจากการ์ดพร้อมกับถูกถามไถ่เรื่องของสถานการณ์ในกาลาดอน เขาก็บอกว่าถ้าดูจากการพิจารณารวมๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ดีสักเท่าไหร่ ในตอนนี้เอาเป็นว่าช่างเรื่องของสมาชิกสภาอังส์ไปก่อน ตอนนี้ในสภามีเกือบครึ่งที่สนับสนุนผู้ติดเชื้อ และคาดว่าต่อให้ปล่อยไปก็น่าจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นมาก เมื่อสองเดือนก่อนสมาชิกสภาคนหนึ่งได้ติดสินบนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อที่จะทำลายเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็อาจจะแย่เลยถ้าเราไม่ได้มีแคสเตอร์วิศวกรประจำการอยู่ที่นั่น ก็คือพวกเขานั่นเองนะครับที่เป็นคนซ่อมเครื่องปั่นไฟตามคำให้การของคุณนายซันนี่ที่ให้ไว้กับกรานี่ แต่ยังไงซะเรก็บอกว่าผู้ติดเชื้อก็ยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่ดี แล้วกาดก็ได้ยินมาว่ามีปัญหากับเรื่องของการขนย้ายอุปกรณ์อย่างนั้นเหรอ เรก็บอกว่าอืมมันถือว่าเป็นเรื่องไม่คาดคิดมากกว่า อย่างที่คุณได้คาดการเอาไว้ มีผู้ที่ไม่หวังดีต่อกลุ่มผู้ติดเชื้ออยู่ที่นั่นจริงๆด้วย แต่ยังไงซะพวกเราก็ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ กาดก็ยังคงถามถึงความเสี่ยงของสมาชิกในทีมนะครับว่าแต่ละคนเป็นอะไรกันไหม ซึ่งเรกก็บอกว่าอ๋อไม่มีใครโดนเปิดโปงตัวตนอะไร มีแต่คนที่ต้องนอนพักนิดหน่อย แล้วเส้นทางนั้นมันก็ยังไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปแล้วล่ะ เพราะว่าถูกเปิดโปงจากการที่พื้นเป็นรูไปแล้วว่ามันมีอยู่ ก็สักประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยอะเราก็ยังคงเคลื่อนไหวอะไรในกาลาดอนไม่ได้ ชุมชนผู้ติดเชื้อก็คงจะได้รับผลกระทบร้ายแรงแน่เลยถ้าหากว่าทางนั้นรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของหน่วยงานของเราแต่จากเหตุการณ์ความวุ่นวายนั้นก็ทำให้เราขนย้ายเครื่องยนต์นี้มาได้โดยไม่มีใครสนใจ แล้วแน่ใจแล้วว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เราบินได้นะฮะ ซึ่งกาดก็ได้บอกว่าเขาเคยขี่อะไรแบบนี้มาก่อนในโคลัมเบีย อันนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นที่เล็กกว่านี้ รู้สึกว่ามันจะเรียกว่า rotorcraft เสริมครับ มันก็คืออากาศยานที่ใช้ใบพัดเพื่อหมุนในการสร้างแรงยกตัวขึ้น อย่างที่ใช้ระบบนี้ก็จะมีพวกเฮลิคอปเตอร์ทำนองนั้นครับซึ่งเรเองก็เคยเห็นเหมือนกันนะครับ สมัยอยู่ในกองทัพในเออร์ซัส แต่เขาเห็นไซส์ขนาดประมาณแค่มอเตอร์ไซค์เท่านั้น ไม่นึกเลยว่าจะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ด้วย นี่ไปได้มาจากไหนกันเนี่ย กาก็บอกว่าเชื่อไหมถ้าจะบอกว่าเอามาจากกองขยะ เรก็บอกว่าเฮ้ยอย่าล้อเล่นนะนี่จริงจังนะเนี่ย ซึ่งกาก็บอกว่าก็ไม่ได้ล้อเล่นซะทีเดียว ไอ้ที่เอามาจากกองขยะน่ะมันก็ไม่เชิงหรอก มันเป็นต้นแบบที่หลงเหลือจากการที่โคลัมเบียพัฒนายานบิน และมันก็ถูกทิ้งไปเมื่อเจ็ดปีก่อนเนื่องจากขาดเงินทุนในการพัฒนา หลังจากปล่อยให้เน่าในโกดังเป็นเวลาหลายปี ปกติชาวโคลัมเบียก็จะเลือกที่จะจ้างวานบุคคลที่สามในการกำจัดพวกเศษอุปกรณ์ทางการทหาร แต่ผู้รับเหมาก็ไม่ได้ทำตามขั้นตอนข้อกำหนด เอส โอ พี ย่อมาจาก Standard Operating Procedure โดยคือชุดคำสั่งหรือแนวทางการทำงานที่ถูกกำหนดให้เป็นมาตรฐานในกระบวนการต่างๆ เอาไว้ง่ายก็คือมันไม่ทำตามคำสั่งนั่นแหละครับ ผู้รับเหมาพวกนั้นเนี่ยทำการแยกส่วนอุปกรณ์เพื่อที่จะขายให้กับผู้ที่จะรีไซเคิลขยะพวกนี้ แล้วก็ถูกขายต่อมายังพวกเขาอีกทีหนึ่ง เรดก็เลยถามว่า เอ้า แล้วไปได้ยินไอ้เรื่องเครื่องต้นแบบนี้มาจากไหนกันล่ะ วิศวกรอังเดรเนี่ยก็ได้เดินเข้ามานะครับ แล้วบอกว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันได้มาจากไดสตรา เรดก็ตกใจนะครับว่า คนนั้นแคสเตอร์ชาวโคลัมเบียที่เป็นอัจฉริยะในด้านแฮกเกอร์คนนั้นน่ะเหรอ พวกคุณนี่เส้นสายไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เสริมครับ ไดสตราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของโคลเชอร์กับ ดี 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 ซึ่งก็มีงานอดิเรกคล้ายๆกันนั่นแหละครับ กาดถามอังเดรว่าเครื่องยนต์นี้เป็นไงบ้าง อังเดรก็บอกว่าตัวเครื่องเนี่ยพร้อมแล้ว แต่ขนาดของมันค่อนข้างที่จะใหญ่ไปสักหน่อย ก็อาจจะทำให้เสียสมดุลได้ เรดก็เลยถามเผื่อว่าเอาเครื่องยนต์ของโคลัมเบียมาใส่ในเครื่องบินของวิกตอเรียมันจะไม่เป็นไรเหรอ อังเดรก็บอกว่ามันก็ต้องลองดู การทำให้มันบินขึ้นไปได้เนี่ยไม่ยากหรอก อย่างน้อยนะ ก็ยังมีความกังวลในเรื่องของใบอนุญาตใบขับขี่รวมถึงใครจะเป็นคนขับกันล่ะ ต้องการคนสองคนไหนจะทักษะในการขับขี่อีก แม้แต่ในโคลัมเบียก็ยังหาได้ไม่ง่ายเลยนะ กาดก็บอกว่านายเองก็กังวลถึงจุดนี้เหมือนกัน แต่ไดสตราเนี่ยบอกว่าเขามีแผนการอยู่แล้ว แต่อังเดรก็แจ้งว่าปัญหาในตอนนี้ก็ยังมีอยู่อีกอย่าง คือเราต้องการระบบควบคุมใหม่ทั้งหมด คงจะต้องทำการหาใหม่เลยแหละ แล้วไม่ใช่ว่าอุปกรณ์ทั่วไปจะใช้ได้นะ คงต้องการแผงควบคุมระดับประมาณเครื่องขุดเจาะเลย เราจะต้องเปลี่ยนแผ่นฉนวนสำหรับเครื่องยนต์ออริจิเนียมด้วย เขาเนี่ยบอกนายเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าทางนั้นมีความคืบหน้ายังไงบ้าง กาดก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องห่วง trader พ่อค้านั้นจะหาของพวกนั้นมาได้ภายในไม่กี่วัน อังเดรก็เลยแซวว่านี่กำลังพูดถึงไอ้หัวถังนั่นอยู่เหรอ ไอ้คนนี้มันมีกลิ่นมากเลยนะ ไปหาของพวกนี้มาขายได้ยังไงกัน นี่เขามีวิธีเอาเทคโนโลยีล้ำๆพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ย และแล้วนายก็ได้โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็บอกว่าเขาก็คงมีวิธีของเขานั่นแหละ ในทางที่ดีอย่าไปซี้ซั้วเจ้าตัวเลยดีกว่า แล้วก็บอกกับกาดว่าคงจะต้องพาเรสไปด้วยนะ ถ้าจะไปเจอพ่อค้าคนนั้นน่ะ เขาบอกว่าเขาต้องการคนของเราไปเพื่อที่จะตรวจสอบ แล้วก็ขอคนที่มีความเข้าใจในแหล่งที่มา เขาว่ามาแบบนั้นน่ะ กาดก็นึกแปลกใจแต่ก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นสามวันวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม คริสต์มาสอีฟ ที่จุดนัดพบ โดยเรสก็ยังถามอยู่ว่าเราจะเชื่อใจคนแบบนี้ได้จริงๆหรอ กาดก็บอกว่าเขาช่วยอะไรเราหลายอย่าง และเราก็ช่วยอะไรเขาหลายอย่างเช่นกัน อย่างน้อยนายก็ไว้ใจในตัวเขา เรสก็ยังกังวลอยู่นิดหน่อยนะครับ จนกระทั่งเจ้าตัวโผล่มาเนี่ย ชายสวมหมวกเกราะทรงแปลกๆเดินเข้ามา เขามาพร้อมกับชายร่างใหญ่หลายคนที่สวมเกราะดูโทรมๆ เรสก็บอกแบบ อืม สภาพนี้นี่ดูน่าไว้ใจมากเลยมั้ง ซึ่งพ่อค้าคนนั้นก็คือ cannot good enough คนขายของที่มีหนวดระยงระยางคนนั้นนั่นแหละครับ คนเดียวกับในอีเวนต์ของเคลเบ้กับวิจิโล เขาเดินมาหายังเรสและกาดและก็กลุ่มรียูเนียน อรุณสวัสดิ์ทิวาสวัสดิ์และสายันสวัสดิ์สหายข้า จะเอาครบเลยเหรอครับพี่ ดีใจที่เจอคุณคุณกาด ยังคงสบายดีเหมือนเดิมสินะ กาดก็เลยถามว่าไม่นึกว่าจะพาคนมาขนาดนี้นะเนี่ย ว่าแต่ไม่เห็นรถหรือยานพาหนะอะไรเลย สินค้าอยู่ที่ไหนเหรอ คณะกุยนาเลยบอกว่าใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนสหายข้า ของเนี่ยจะมาแน่ๆ เพียงแต่แค่ว่ายังไม่ได้อยู่กับผมในตอนนี้ และแล้วไม่กี่นาทีต่อมานะครับ ขบวนรถติดอาวุธเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ฝุ่นเนี่ยฟุ้งกระจายเลย เอลบาที่ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามาด้วยเหรอคะ เอลบาได้บอกว่านั่นมันเครื่องหมายของเอ่อวอลวัตโคชินสกี้นี่นะซึ่งกาก็หันไปถามพ่อค้าว่านี่มันเรื่องอะไรกันอธิบายมาหน่อยได้ไหม พ่อค้าก็บอกว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าแล้วเห็นรถคันกลางนั่นไหมมันขนส่งเครื่องยนต์และระบบควบคุมออริจิเนียมระดับอุตสาหกรรมทั้งชุดจากโคลัมเบียไปถึงลิมเบลิงตันกาถามว่านี่จะให้เราโจมตีขบวนรถโคลัมเบียติดอาวุธงั้นเหรอแต่พ่อค้าก็บอกว่าอืมพ่อค้าที่ไหนจะให้ลูกค้าลงมือเองแล้วพวกคุณแค่ดูอยู่เฉยๆก็พอคำอธิบายยาวเหยียดเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับก็คือประมาณสิบห้านาทีต่อมาเนี่ยไอ้ขบวนรถนี้เนี่ยมันก็มีทั้งป้อมปืนบาลิสต้าปืนใหญ่ออริจิเนียมที่ป้องกันเต็มรูปแบบเกราะหนาโคตรๆคือเตรียมการมาเพื่อข้ามประเทศนั่นแหละครับแต่ในพื้นที่รกร้างเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึง จู่ๆก็มีก้อนหินโผล่มาจากพื้นดินสูงประมาณแปดเมตรแล้วก็มีดินเทลงมาอย่างกับน้ำตกมันคือ Metal Crab ที่พรางตัวเป็นหินนะครับซึ่งที่เราชอบเรียกมันว่าไอ้แมงมุมเหล็กนั่นแหละมันก็พุ่งเข้าใส่ขบวนรถนะครับ ซึ่งอาวุธเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย และก็เกิดความวินาศสันตโลเกิดขึ้นรถเนี่ยพลิกคว่ำแถมเสียงของเหล็กที่กระแทกกันก็ดังก้องไปทั่วก็มีนักรบที่แต่งตัวประหลาดๆหลายร้อยคนเนี่ยออกมาจากเงามืดนะครับจากด้านหลังหินในขณะที่ทหารรักษาการเนี่ยก็พยายามหลบหนีเอาชีวิตรอดก็น่าสงสารพวกที่ถูกปล้นเหมือนกันนะครับกาดที่ได้มองเห็นเหตุการณ์อยู่นี้ก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยนะครับ Cannot Good Enough ก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วก็อยากที่จะให้พวกนั้นเบามือลงสักหน่อยถ้าหากสินค้าเสียหายไปก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วก็อยากจะมอบของให้ตั้งแต่แรกแต่รู้สึกเหมือนขบวนสินค้าเนี่ยจะมาช้าไปสักหน่อยก็เลยต้องให้มาดูอะไรแบบนี้ และพอได้เห็นว่าไอ้แคนนอตเนี่ยมันอยู่กับกลุ่มของ Rush Hammer ที่โด่งดังทางกลุ่ม Reunion ก็ชักอาวุธเลยนะครับซึ่งแคนนอตก็บอกว่าอ้าวแม่แม่รู้สึกเหมือนจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างนะ กาดบอกว่า คุณแคนนอต คุณไม่เห็นบอกเราเลยว่าคุณอยู่ในกลุ่มของ Rush Hammer ด้วย ซึ่งมันก็คือกลุ่มคนที่เป็นพวกเก็บซากนั่นแหละครับอารมณ์เหมือนแบบว่าเวลาเกิดสงครามขึ้นเนี่ยคนพวกนี้ก็จะเก็บอาวุธหรือพวกชุดเกราะไปขายต่อทำนองนั้นนั่นแหละครับ เรดก็บอกว่ารียูเนียนยังไม่ตกต่ำถึงขั้นที่ต้องไปเสวนากับพวกโจร แคนนอตเลยบอกว่าอ้อแม่ช่างเจ็บปวดใจสำหรับคำกล่าวหาเช่นนั้นเหลือเกินแต่บอกช้าไปหรือเปล่านะและพวก Rush Hammer ที่อยู่ด้านหลังของแคนนอตเนี่ยก็เริ่มที่จะชักอาวุธขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะบอกว่าให้เลดอะระวังปากเอาไว้ด้วยไม่งั้นจะทุบไปหัวเบะเลย เลดก็เลยแบบเอาสวยเด่นลองสักตั้งปะละเลือดพี่มันร้อนซึ่งแคนนอตก็ห้ามทั้งคู่กัดกันนะครับว่าใจเย็นวันนี้เราไม่ได้จะมาสู้กันสักหน่อยเรามาเจรจากันด้วยเหตุผลไม่ใช่กัดกันด้วยกำลังเหมือนพวกป่าเถื่อน วางอาวุธลงก่อนผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมจัดการกับการเจรจานี้ได้คุณแกเรต เอลบาที่มาด้วยนะครับก็ได้รู้สึกคุ้นชื่อนั้นแล้วบอกว่าแกเรตอย่างนั้นเหรอ ซึ่งทางอีกฝ่ายพอได้ยินเสียงนั้นก็จำได้ว่าเสียงนั้นอย่าบอกนะว่าเอลบา เอาเฮ้ยแกเรตยังไม่ตายเหรอเนี่ยเอ้าเอลบาอยู่ในสภาพนี้จำไม่ได้เลยนะเนี่ยลบรียูเนียนก็บอกว่า แกเรตแกเรตสวิปเบบคนนั้นเหรอ เขายังมีชีวิตอยู่ด้วยเหรอเนี่ย แล้วทำไมถึงมาอยู่กับรัชแฮมเมอร์ได้ล่ะ ซึ่งพวกเขาก็มองหน้ากันอย่างงงๆนะครับว่าเออ เอาไงต่อดีวะเนี่ยข้างหน้าก็คนรู้จักกู แกเล็ตจึงได้บอกว่าเอาเฮ้ยพวกพวกเรา ฉันรู้จักคนพวกนี้วางอาวุธลงได้พวกเขาไม่เป็นอะไร ก่อนที่เอลบานเนี่ยจะได้ถามไถ่กับแกเรตว่าเอ้าแล้ว นายเป็นอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับแกเรตเลยบอกว่าเออเรื่องมันยาวเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง แคนนอตก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้แล้วก็เป็นพันธมิตรกันแล้วใช่ไหม บางทีถ้าย้อนกลับไปพันกว่าปีที่แล้วเราอาจจะเป็นญาติกันก็ได้ เราไปหาที่คุยกันสักหน่อยไหม คุณแกเรตคุณช่วยพาผู้ชายอีกสองสามคนมาช่วยกันขนของให้เราหน่อยได้ไหม แกเรตก็รับทราบนะครับเรดก็เลยตั้งคำถามว่านี่จะยอมให้คนแบบนี้มันรู้ถึงฐานของเรามันจะดีเหรอ กาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราติดต่อกับเขาคงจะต้องมีแต่เชื่อใจการตัดสินใจของนายเท่านั้นแหละ พอไปถึงฐานกบดานนะครับแคนนอตก็ได้ปลื้มใจนะครับว่าโอ้ รียูเนียนสามารถซ่อมเจ้าสิ่งนี้ได้จริงๆอย่างนั้นเหรออืมรียูเนียนนั้นมีความสามารถเกินกว่าที่คิดจริงๆดังนั้นแล้วราคาสี่สิบแท่งออริจิเนียมตามที่ตกลงกันไว้ใช่ไหมแน่นอนว่าเขารวมค่าบริการอันน้อยนิดอยู่ในนั้นแล้วด้วยนายก็ได้ตกลงราคานั้นไปนะครับซึ่งเรสก็ยังไม่จบแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอหัวถังนี่วางแผนอะไรอยู่กันแน่ ทำทั้งหมดนี้เพื่อสี่สิบแท่งออริจิเนียมงั้นเหรอ แคนนอตก็เลยตอบว่าโอ้เก็บเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ทำไมถึงยังระแวงกันอยู่เหรอสหาย ความร่วมมือต้องเริ่มจากความไว้ใจในทางกลับกันหากพิจารณาถึงการร่วมมือกันมาโดยตลอดคุณจะเชื่อใจผมมากยิ่งขึ้น คิดซะว่าเป็นการลงทุนผมเห็นอนาคตที่ดีกว่าถ้าหากทำงานร่วมกัน ดูเจ้าเครื่องนั่นสิดูมันแล้วบอกผมทีว่าคุณเห็นอะไรเลก็ตอบนิ่งๆว่าก็ hovercraft ไง แต่คานอนนั้นเขาเห็นถึงโอกาส ด้วยเจ้าสิ่งนี้จะสามารถเดินทางในดินแดนโลกร้างได้ด้วยความเร็วไม่น้อยกว่าสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเมืองสู่เมืองมีกี่องค์กรในเทอร่าที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้ล่ะไม่ว่าคุณจะนำมันไปทำอะไรนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมจะต้องกังวลจะขอเตือนเอาไว้สักหน่อยว่าควรใช้อย่างระมัดระวังแล้วกันนะ การที่จะซ่อมแซมมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กาดก็กล่าวขอบคุณไปนะครับสำหรับความร่วมมือ แล้วไคนัทก็อวยพรสหายให้สิ่งที่พวกเขาจะทำในอนาคตสำเร็จด้วยดี ตัดภาพไปทางฝั่งเอลบาคุยกับแกเรตใครจะสนใจตัวประกอบคุยกันล่ะครับผมจะสรุปสั้นๆเลยก็คือแกเรตได้พยายามอธิบายว่ารัชแฮมเมอร์เนี่ยถูกเข้าใจผิดนะแต่พวกเขาก็ไม่ได้แคร์สายตาคนภายนอกเท่าไหร่ซึ่งเอลบาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับอีลาแกเรตก็เลยบอกว่าอ๋ออีลาเหรอเธอสบายดีแต่ก็ไม่สบายเท่าไหร่หรอกเอลบาก็เลยถามว่าอาการออริพาธีของเธอแย่ลงใช่ไหมแกเรตก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วบอกว่า คือพอดีว่าเธอท้องน่ะและฉันกำลังจะได้เป็นพ่อคนเอลบาก็อึ้งๆนะครับแบบอารมณ์เหมือนจู่ๆเพื่อนสนิทของพวกคุณก็เดินมาแล้วบอกว่ามันมีลูกกันแล้วอะพูดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แกเลยก็บอกว่าพวกพี่น้องในราชแฮมเมอร์เนี่ยดูแลเธอเป็นอย่างดีไม่ต้องห่วง ผู้ที่เกิดในดินแดนโลกร้างจะได้รับพรจากพายุและแผ่นดิน แต่เอลบาก็บอกว่าเออไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเออแต่ก็เอาเถอะ คือแค่ไม่คิดว่าพวกเองสองคนจะอ่านะยินดีด้วย ซึ่งแกเรตก็บอกว่าในตอนแรกเขาก็ลังเลเหมือนกันว่าจะปล่อยให้ชีวิตตัวน้อยนี่เกิดขึ้นมาในสภาพแวดล้อมแบบนี้ดีหรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่ออิลาบอกว่าเธออยากเป็นแม่คน เขาจึงต้องทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อให้ดีที่สุด และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะปกป้องและเลี้ยงดูเด็กคนนี้เอง เด็กคนนี้จะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีกว่าพ่อของเขา ซึ่งเอลบาก็บอกว่าเคารพในตัวแกเรตจริงๆกับแนวคิดแบบนี้ ก่อนที่แคนนอตเนี่ยจะเดินมาบอกว่าได้เวลาไปแล้วคุณแกเรตซึ่งแกเรตก็อวยพรให้เอลบาก่อนที่เขาจะจากไปนะครับ และคาดว่าน่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ยังไงซะก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อายุยืนยาวนะเอลบา เอลบาก็อวยพรให้เขาเช่นกันนะครับ แคนนอตก็เลยบอกว่า อ้าว คุยกับเพื่อนเก่าอยู่เหรอ อยากใช้เวลามากกว่านี้สักหน่อยไหมล่ะ รอได้นะ ไม่ว่ากันหรอก ซึ่งแกเรตก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยมีเรื่องที่จะพูดคุยกันเพียงพอแล้ว ดังนั้นไปกันเถอะ ถัดมาแคนนอตก็ได้พบเจอกับนายโดยมีเอลบาคอยคุ้มกันอยู่นะครับ ดูซิว่าใครรอเราอยู่ ไม่ใช่ว่าธุระของเราจบลงแล้วอย่างนั้นเหรอ น่าประทับใจที่ผมไม่ได้รู้สึกถึงพวกคุณทั้งสองเลย นายก็เลยบอกว่าอย่าประมาทผู้ส่งสารภัยพิบัตินักสิ ก่อนที่เอลบาจะถามแคนนอตว่าเขาจำเธอได้ไหม ซึ่งแคนนอตบอกว่าแน่นอนเขาจำเธอได้ เขาจำสหายของเขาได้ทุกคน และดูจากลักษณะแล้วก็เปลี่ยนไปมากทีเดียวเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นายบอกว่าคุณคงจะเรียกทุกคนว่าสหาย แต่คงจะไม่ได้รู้ถึงความสำคัญของคำคำนั้นเลยใช่ไหม ในฐานะที่เราเป็นสหายกัน ฉันคงจะต้องขอถามคุณสักหน่อย และก็ขอให้ตอบมาอย่างตามตรง อย่างที่คุณว่าไว้ ความร่วมมือต้องเริ่มจากความไว้วางใจ ฉันต้องการคำตอบที่พัฒนาความไว้วางใจนั้น แคนนอตก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับ แล้วก็บอกว่าเชิญถามมาได้เลย นายถามว่าทำไมเขาถึงช่วยเหลือพวกเรากันแน่ ตอบมาตามตรง ไม่เอาคำตอบอ้อมๆ แคนนอตได้หยุดไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะหัวเราะออกมา ก่อนที่เขาจะมองสมาชิกรียูเนียนที่อยู่ตรงหน้าด้วยสายตาที่ขุ่นมัว เขาได้คำตอบว่า จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะเฉไฉอะไรหรอกนะ แต่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับความจริงอันโหดร้ายได้ ความจริงในบางเรื่องเนี่ยไม่รู้จะดีที่สุดนะคุณนาย นายจึงบอกว่ารียูเนียนไม่ได้ต้องการคำโกหกหรือคำเฉไฉ พวกเขาต้องการความจริง แล้วไอ้หัวถังนี่ก็พามยาวมากครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ก็คือ เขาได้ท่องไปยังโลกที่กว้างใหญ่ ได้พบเห็นชายแดนโคลัมเบีย ทั้งผู้ติดเชื้อและคนยากจนเนี่ยติดอยู่ในระหว่างดินแดนที่แห้งแล้งกับสัตว์ร้าย ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เกิดขึ้นด้วยเลือดและเนื้อ ภายใต้ร่างกายนั้นมีทองคำที่สร้างสัตว์ประหลาด สิ่งนั้นคือโคลัมเบีย ชาววิกตอเรียที่ยึดติดกับประวัติศาสตร์และขนบธรรมเนียม มีแต่พวกเบื้องบนที่โลภมากและน่ารังเกียจ พวกเขาใช้ผู้ติดเชื้อเป็นอาวุธทำลายล้างคู่แข่งในอุดมการณ์ ประเทศที่มีอำนาจมากที่สุดในเทอร่า แต่ไม่เห็นถึงความคืบหน้า เรียกได้ว่าหลงเหลือแค่อารยธรรม สองปีก่อนชาวโคลัมเบียได้เพิกเฉยต่อคำเตือนของนักบวชหิมะชาวซามี ผู้พยากรณ์ว่าวันสิ้นโลกใกล้จะถึงแล้ว และยังกล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นแค่คนบ้า แต่พวกเขาจะรู้อะไร พวกเขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการต่อสู้อันยาวนานของซามีกับความมืดที่บ้าคลั่ง ไม่ช้าก็เร็ว แผ่นดินนี้ ไม่สิ ทั้งโลกจะต้องเผชิญกับความจริงของสิ่งนั้น เงาดำมืดในทุ่งน้ำแข็งทางเหนือ ก็ Emperor Blade นั่นแหละครับ ความเศร้าหมองที่ลึกลงไปใต้มหาสมุทร ก็ ซีบอล สองประเด็นนี้เราจะเคยได้ยินในอีเวนต์ Invitation to Wild มาแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดถึงความหายนะโบราณที่ฝังอยู่ใต้พื้นดิน เอ่อ น่าจะเป็นอารยธรรมของคนแคระดูรินนะครับ อย่างไรก็ตามผู้คนที่อาศัยอยู่บนโลกนี้ยังคงแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเอง ในขณะที่เวลากำลังจะหมดลง โลกกำลังจะแตกสลาย และจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ช้าก็เร็ว นายก็เลยทวงคำถามว่านั่นเป็นเหตุผลที่เขาช่วยพวกเธองั้นเหรอ เขาก็บอกว่านั่นเป็นแค่เหตุผลหนึ่ง เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือและสนับสนุนกลุ่มคนที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็น Rush Hammer Reunion หรือแม้แต่ผู้ที่จะพยายามเอาตัวรอด จะต้องมีใครสักคนลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เขาให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ Rush Hammer Reunion ไซคลอปแห่งซามี่ ไปจนถึงผู้ลึกลับแห่งซากอน น่าเสียดายที่ยังไม่มีใครสามารถแก้ปัญหานั้นได้ แต่ยังไงซะก็คงจะต้องพยายามต่อไป พอนายได้ยินดังนั้นก็เลยบอกว่า แต่สิ่งที่ Reunion ทำอยู่เนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แก้ไขปัญหาในระดับโลกขนาดนั้นอย่างที่เขาคาดหวังเอาไว้ได้นะ ซึ่งเขาก็เข้าใจได้นะครับ แล้วก็บอกว่าการช่วยเหลือเล็กๆนี่ก็ถือว่าเป็นชนวนเพื่อที่จะให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นในอนาคต มันก็ต้องจุดไฟให้ติดก่อนที่ไฟจะลามไปเรื่อยๆแหละจริงไหม นายก็เลยแนะนำว่าโรดไอแลนด์น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะ แต่แคนนอนก็บอกว่าโรดไอแลนด์ก็ดี แต่พวกเขาเพียงแค่กลุ่มเดียวยังไม่สามารถมีกำลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ถึงขนาดนั้น นายจึงถามว่าเคยได้ยินเรื่องในคาซิเมียไหมล่ะ คนในโรดไอแลนด์ทำผลงานไว้ดีมากเลยนะ เขาก็บอกว่าเขารู้ดี เขาอยู่ที่นั่นด้วย ถือว่าเป็นการเดินหมากที่ยอดเยี่ยม แต่การเดินหมากเพียงครั้งเดียวยังไม่สามารถเปลี่ยนเกมทั้งกระดานนี้ได้ พวกเขาเข้าใจในจุดนั้นดี แม้แต่อัศวินผู้เรืองรองเรเดียนไนท์ที่มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ก็ยังไม่เพียงพอที่จะขับไล่ภัยร้ายออกไปทั่วทั้งแผ่นดิน แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ยังมีคนแบบพวกเขาที่ยังอยู่ในโลกแห่งความเจ็บปวดและความเกลียดชัง แม้เมคาทมิฬจะหลอมรวม ก็ยังมีแสงแห่งความหวังที่ส่องประกาย และแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของ อีเวนต์ A Light Spark in Darkness เป็นอีเวนต์ที่มาสั้นๆ แต่เนื้อหาไม่สั้นเอาซะเลย แถมยังมีการขัดแย้งในเรื่องของการเมืองอีกด้วย สำหรับในคลิปนี้หากท่านใดมีข้อเสนอหรือต้องการพูดคุยอะไรสามารถทิ้งเอาไว้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับพวกท่าน แล้วก็จะนำคำแนะนำไปปรับปรุงและปรับใช้ในคลิปหน้าต่อๆไป สำหรับตอนนี้กับผม Direlore คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ